แก้มขีด ไม่แน่ใจว่าขอแก้มขีดแล้วจะได้ตีนกาไปด้วยหรือเปล่า ชอบเชลซีวิทำไมไลฟ์นี้มีชายแท้เข้ามาดูเยอะ
ชายแท้ช่วยถือน้ำพริกหน่อยเร็วชายแท้ขอร้อง
จับใจแฟนแฟนแฟนบอลจริงอ๋อขอให้จับใจนะพี่ฟังว่า inter fan รู้จักเจฟเยอะมากเลยนะ เพราะว่าเหมือนเอ่อแม้กระทั่งเนี่ยตอนเนี้ยในไลฟ์ก็เห็นคนบอกว่าอยากให้เอ่อ feat กับเจฟ อืมคอลลาเจนกินยังไงง่ายมากเลยครับ นี่ชงใส่แก้ว หรือว่าจะชงใส่น้ำน้ำไม่นี่ก็ได้นะคะ พี่ฟ้าแนะนำกินกับน้ำชง ง่ายสุด กินกับน้ำชงง่ายสุด กินกับแบบกาแฟ ชาเขียวก็ได้ หรือจะกินกับแบบว่า ชาอะไรที่เราชอบกินเขาเรียกอะไรอะน้ำชงอะแหละ From Philippines เอาตอนนี้กี่ออเดอร์แล้วคะ อุ้ยทุกคน อีกสามร้อยออเดอร์จะสองพันออเดอร์แล้วค่ะ
ว้าย
อีกสามร้อยออเดอร์จะ จะสองพันแล้ว เครียดแล้ว <laughs> มันดีใจไม่ใช่เหรออุ้ยหน้ามันดีมากเลยนะทุกคนจริง แก้มเรานิ่มมากเลยนะ ไม่เชื่อก็ลองมาจับดิ ไม่เชื่อก็ลองมาหอมดิ นี่ไม่ได้เข้าคลินิกนานมากแล้วนะ นานหรือเปล่าวะ หมายถึงว่าไม่ได้ไปฉีดไปอะไรอย่างเงี้ย สักพักใหญ่ๆแล้ว พักใหญ่ปะ <laughs> ไม่แน่ใจ แต่รู้สึกว่าหน้าดีขึ้นจริงๆ ดีขึ้นจริงๆ คือตัวพี่ฟ้าเองอ่ะเป็นคนที่กินคอลลาเจนแบบอย่างเงี้ย กินยากกินไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เพราะว่าความที่คอลลาเจนอิงฟ้าเขาเป็นเปปไทด์ที่เป็นแบบจากปลาแบบ